สวัสดีค่ะ อาจารย์ทรายเองนะคะทุกคนก็สวัสดีทุกคนอีกรอบนึงเนาะทีเนี้ยตอนนี้ก็เป็นช่วงของโควิดใช่ไหมก็อาจารย์ก็รู้สึกว่ามันก็ค่าใช้จ่ายเยอะค่ะแล้วก็รายรับเนี่ยก็คงไม่ได้เท่ามากกับตอนที่ยังไม่เกิดเหตุการณ์นี้นะคะ ทีนี้อาจารย์ก็เลยอยากจะพูดถึงในเรื่องของการประหยัดน้ำประหยัดไฟนะคะ ในเรื่องของส่วนของการของประหยัดน้ำเนี่ยอาจารย์มองว่าน้ำเนี่ยมันเป็นทรัพยากรที่ มันเป็นทรัพยากรของโลกอะเนาะพอมันเป็นทรัพยากรของโลกเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันจะหมดไปเมื่อไหร่ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะหมดไปวันไหน แต่อาจารย์ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยค่ะช่วยกันประหยัดน้ำประหยัดไฟดีกว่านะคะ เพื่อ 1 เพื่อลดค่าใช้จ่ายของตัวเอง 2 เพื่อลดค่าใช้จ่ายของครอบครัวนะคะ ช่วงเวลาที่อาจารย์อยู่บ้านเนี่ยอาจารย์ก็มีวิธีการประหยัดน้ำคืออย่างเช่นอาจารย์ซักผ้าพออาจารย์ซักผ้าเสร็จปุ๊บเนี่ยอาจารย์ก็จะเอาน้ำที่เหลือตรงนี้นะคะ ไปรดน้ำต้นไม้หรือล้างจานอาจารย์ก็จะไม่อาจารย์ก็จะล้างก่อน แล้วก็เปิดวางแบบเปิดน้ำไว้ตอนที่เฉพาะที่ตอนที่เราล้างให้เรียบร้อยเท่านั้นนะคะ ก็คือจะไม่เปิดพร่ำเพรื่ออะไรอย่างเงี้ยจะแบบประหยัดดีกว่ายังไงมันแบบการที่เราประหยัดเนี่ยหนึ่งมัน save ตัวเราเองสองมัน save สิ่งแวดล้อมด้วย save ครอบครัวเราด้วยหลาย ๆ อย่างนะคะ
การเปิดไฟเนี่ยเราไม่ควรที่จะเปิดทั้งวันเนาะเหมือนกับก็อยู่บ้านทั้งวันเปิดทั้งวันไปเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะคือเรากลางวันเนาะใช้แสงธรรมชาติดีกว่าเวลาเรียนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ควรที่จะเปิดไฟแบบไฟห้องด้วยโคมไฟด้วยไฟเสริมด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความสวยงามในการเรียนออนไลน์กับ teacher เนาะก็ช่วยกันประหยัดน้ำประหยัดไฟนะคะเพื่อ ลดค่าใช้จ่ายภายในบ้านเนาะ เหมือนเราไม่ได้มาเรียนอย่างเงี้ยเราอยู่บ้านทั้งวันอย่างเงี้ยก็ช่วยผู้ปกครองในการลดค่าใช้จ่ายเพราะว่าพลังงาน น้ำหรือว่าพลังงานที่เอามา ผลิตกระแสไฟฟ้าอย่างเงี้ยมันเป็นทรัพยากรที่ใช้ แล้วก็มีอยู่อย่างจำกัดเนาะในโลกเราอย่างเงี้ยถ้าเราใช้โดยไม่เห็นค่าของมันเนี่ยอนาคตลูกหลานต่อไปก็อาจจะไม่มีใช้ค่ะวันนี้ teacher ฝากด้วยนะคะในเรื่องประหยัดน้ำประหยัดไฟสวัสดีค่ะบ๊ายบาย